ตัวฉัน มีค่าให้เธอจดจำบ้างไหม คืนนั้น มีค่าให้เธอจดจำบ้างหรือเปล่า ในราตรีที่มีแต่สองเรา กับอุ่นไอแห่งสัมผัสแผ่วเบา เป็นคำคืนสัญญาแห่งรักเราเธอจำได้ไหม เพลงนั้น ไม่รู้จะยังเปิดฟังอยู่ไหม ห่างแสนไกล ไม่รู้เธอจะคิดถึงฉันหรือเปล่า อยู่ที่นั้นเธอเองเป็นอย่างไร เธอจะเหงาจะเศร้าเหมือนกันไหม มันอ้างว้างเหลือเกินในหัวใจ เมื่อไม่มีเธอ มันเชื่องช้า เหลือเกินแต่ละวันที่มันพ้นผ่าน ทุกนาทีมันช่างยาวนานเนิ่นนานกว่าจะผ่านพ้นไป เฝ้ามองเข็มนาฬิกา ภาวนาให้มันรีบหมุนไปไวๆทรมานเหลือเกินความเดียวดาย อ่อนแอเหลือเกินหัวใจ เมื่อขาดเธอ คิดถึง คืนนั้นยังคงอยู่ในใจฉัน ยังคงฝัน ยังหวังแค่เพียงให้เธอย้อนขึ้นมา คนทางนี้ยังรอยังเข้าใจ เฝ้ามองดาวดวงเดิมไม่เปลี่ยนไป คนทางนั้นยังมั่นคงอยู่ไหม ฉันอยากรู้ มันเชื่องช้าเหลือเกินแต่ละวันที่มันพ้นผ่าน ทุกนาทีมันช่างยาวนานเนิ่นนานกว่าจะผ่านพ้นไป เฝ้ามองเข็ม นาฬิกา ภาวนาให้มันรีบหมุนไปไวๆทรมานเหลือเกินความเดียวดาย อ่อนแอเหลือเกินหัวใจ ทรมานเหลือเกินความเดียวดาย ช่างอ่อนแอเหลือเกินหัวใจ เมื่อขาดเธอ
คืนนั้นครับซิงเกิลนี้หนึ่งงานใหม่จาก Pop Overdose นั่นเองนะครับหนึ่งวงที่มีความสามารถนะฮะแล้วก็มีแนวเพลงที่เรียกว่าเป็นป๊อปแล้วก็เป็นร็อกด้วย แต่ละคนก็มีผลงานต่างๆ มากมายนะฮะที่ผ่านๆมาแล้วเรามาทำความรู้จักกับเขาไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับกับ Pop Overdose สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ครับนะฮะต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีครับ
A-Pop ของเรานะฮะ Pop Overdose นะฮะพวกเราก็
ใช่ครับผม
overdose มากนะช่วงนี้
Overdose นะฮะเกินขนาด
เกินขนาด
มีความสุขเกินขนาด
นี่ก็ถูกต้องถูกต้องนะฮะกับบทเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้คืนนั้น
นะฮะ ครับผม
ครับ
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรฮะ
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
กินใจจัง แต่งกันเองใช่ไหมฮะใช่ครับทำเอง
คือแต่งกันเองครับอารมณ์คือเหมือนแบบว่าไปเที่ยวตอนนั้นไปเที่ยวทะเลอยู่
ครับ
แล้วมีความรู้สึกว่าคนที่ไปเที่ยวทะเลมันมีอยู่สองอย่างคือไม่อกหักก็
ฮะ
happy in love เรื่องความรัก
อ่า
แต่คนที่อกหักเนี่ยเหมือนเราจินตนาการขึ้นมาว่าคนอกหักสองคนไปเจอกันที่เกาะ
ฮะ อืม
ก็เลยคิดขึ้นมาว่าแล้วก็เกิดมี something กันขึ้นมาแบบ one night stand
อ๋อ
แล้วก็ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปมีแฟนอยู่แล้ว
เป็นการนั่งสมาธิซึ่ง
ครับ
แต่ว่ายังรู้สึกดีต่อกันอะไรอย่างนี้นั่งสมาธิใช่ถูกต้องครับเยี่ยม
กันและกัน ครับผม
เออ
อะไรอย่างนั้นครับก็เลยรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆมันเกิดขึ้นได้ถ้าคนเรามันอ่อนไหวง่ายอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
อ๋อ ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
พอสุดท้ายก็กลับไปเจอแฟนตัวเองกลับไปเจออะไรแต่ยังคิดถึงคืนนั้นอยู่
อืม
มันมีค่ากับเธอไหมอะไรอย่างนี้
นี่นะฮะ
อะไรอย่างนี้ครับ
มันเป็นเรื่องที่ไกลตัวเรามาก
ขนาดนั้น
มาก
one night stand นี่ไกลตัวคุณเหลือเกิน
มากมาก
นะอ่ะก่อนอื่นอยากจะทำความรู้จักกับพี่ๆก่อน
เรื่องคือเรื่องอะไรอย่างไร ได้เลยครับเพราะว่าเมื่อกี้น้องวีบอกว่าแต่ละท่านมีประสบการณ์
นะฮะ ถูกต้องมีผลงานมาก่อนด้วยนะฮะ
พอสมควรใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำความรู้จักเลยทีละคนเลยครับใครก่อนดี
ครับผมชื่อโตครับผมตำแหน่งกีตาร์ครับ
ครับ
โตเล่น
สวัสดีครับ
พี่โตนะครับ
กีตาร์นะฮะ
ชื่อแท็กครับนักร้องครับ
ครับผม
แท็ก
ครับผมคอนครับตีกลองครับ
พี่คอนนะครับผมพี่โตพี่แท็กแล้วก็พี่คอน
คอนตีกลองนะครับนะฮะ ครับผมนะฮะแล้วทั้ง3ท่านก็ผ่านเขาเรียกว่าอยู่ในแวดวงดนตรีนะฮะอยู่
นะฮะ วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ
วนเวียนอยู่ในนี้แหละนะฮะอยู่เบื้องหลังบ้างอยู่เบื้องหน้าบ้างนะฮะ
ครับ วนเวียนวนเวียนอยู่
วนเวียนอยู่
เหมือนเป็นสัมภ
วนเวียนแปลว่าอะไรวะ
ฟังดู
เวสีอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
ไม่ค่อยเป็นตัวเป็นตนเท่าไหร่นะพี่
อะไรอย่างเงี้ยวนเวียนอยู่
นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยPop Overdose เองเนี่ยนะครับดูแลเรื่องของเพลงเองด้วยเรื่องของดนตรีเองด้วยคือทั้ง3ท่านเองก็เขาเรียกว่ารวบรวม
ครับ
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 สมองรวบรวมอะไรหลายๆอย่างในการทำดนตรีออกมา
ครับ
ครับ
แนวจริงๆของ
ก็เคย
Pop Overdose เรามุ่งไปทางไหนอย่างไรฮะ
แน่จริงๆ ก็คือตามชื่อเลยครับป๊อป
ครับ
แนวป๊อปแต่ overdose เนี่ยคือเราชอบฟังเพลงป๊อปเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมันฟังเยอะๆเราชอบดนตรีก็หลากหลายด้วยเราก็เลยรู้สึกว่ามัน
ครับ
overdose คนเวลา overdose เนี่ยมัน อยากทำอะไรมันก็ทำอะครับมันก็ตามใจตัวเอง
เคย overdose ด้วยเหรอ
บ่อยครับบ่อย
เออคืออยากทำตามใจอะไรอย่างนี้
overdose อะไรอย่างงี้ก็จะทำตามใจก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกว่า เสน่ห์ของ Pop Overdose เนี่ยมันก็คือความไม่ชัดเจน
ฮะ
ครับ
คือเป็นวงดนตรีที่ไม่มีความชัดเจนเลยแต่ว่าดนตรีฟังแล้วเนี่ยมันจะเป็นเมโลดี้เพลงป๊อป อะไรอย่างงี้แต่แนวสไตล์เพลงเนี่ยมันจะมี
หลักๆก็คือป๊อป
pop rock มี bossa
ครับใช่
มี
กรูฟนู่นนี่นั่นไป
heavy มี hardcore มีเยอะเลยแต่ถ้าคุณเอามาเล่นกีตาร์โปร่งเล่นได้หมด
อ๋อนะฮะ
เป็นอะไรอย่างงี้ครับผม
ครับผม
จริงๆเนี่ยหนักไหมหมายถึงว่าแบบ
หนัก
มีความ
ลงไปถึง
ก็มี
หนักไหมมีความเมทัลอยู่ใน
ก็หนักไหม
หนักก็มีเบาก็มีย้อนยุคก็มีครับ
ตัวไหมฮะ
เออมันมีหมดเลยอะ
มีเพลงย้อนยุคมีแนว
มีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างเลย
ก็อย่างที่บอกกันนะว่า overdose นะ
ครับ
ใช่ครับ
ไม่คือ
อยากทำอะไรก็ทำ
คือ
อย่างนี้มากกว่าคือแบบอยากทำอะไรก็ทำอะคือวันนี้เราอยากทำแบบนี้ว่าทำไมเราไม่ลอง
overdose
ใช่
ทำแบบนี้ดูบ้างอะลองทำแบบนี้ดูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าวันนี้อยากทำแบบเฮ้ยอยากได้กลิ่นเพลงแบบเก่าๆสมั
อ๋อ
อืม
ยพวกฟุตตี้หรือแบบอะไรพวกประมาณอย่างเงี้ยเก่าๆเอออะไร
ใช่แล้วก็มี cover ด้วย
มีงาน cover
ประมาณอย่าง
ไปแอบไป
ด้วย
นั้นนะครับ
cover เพลงถามเจ๊ของพี่ๆวง Forever อะไรเงี้
Forever
Forever ก็มีเออ
ยอยู่ดีๆนึกสนุกนะครับ
เจ๊ดูก่อน
อะไรใช่
ตาตา
ใช่
เอามาทำอะไรสนุก
อากงอาม่าป้าป้ามาม่าก็เคย
ใช่
ใช่ครับ
คิดกันเริ่มตรงนี้
ใช่ใช่ก็ cover มาแบบว่าให้แฟนๆที่แบบว่ารู้จักก็แบบว่าเอาไปสนุก
ไม่หรอกก็คือเรื่องนั้นคือเราโตมากับเพลงพวกนี้ครับคือโตมาคือแบบบางครั้งเราแบบเราฟังแล้วเออเรานึกถึงสมัยเด็กๆอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็เอามาทำเล่นๆอะไรอย่างนั้น
ก็เลยเอามาเล่นเอามาทำกันเงี้ยสนุกสนุก
นี่แหละนะฮะก็เรียกว่าสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่
ใช่
ครับผม
ด้วยอะไรด้วย
ใช่
และทั้งสามท่านนะฮะพี่โตพี่แต๊กแล้วก็พี
อะไรเลย
คอนครับ
คอน
่คอนรวมตัวกันได้ยังไงครับ
รวมตัวกันคือผม
เป็นมีบาร์
รวมตัว
คืออะไรฮะ
มีบาร์มารวมตัวกัน
กัน
เอามีบ้าง
เลย
ไม่ใช่
แบ่งเซลล์
มาร่วม
ต้องถามว่าพวกเรามาปฏิสนธิกันได้ยังไงดีกว่า
ก็
เริ่มต้นได้ไงฮะ
จบจากวงกะลาก่อนผม
ครับผมเพราะว่าพี่โตเนี่ยเขาอยู่วงกลางมาก่อน
อ๋ออยู่วงกะลามาก่อน
ใช่ก็จบ
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
ใช่ตอนนั้นก็เมื่อ 2 ปีที่แล้วอะครับ
แล้วว่าแค่ 4 นาที
ครับ
เพลงนี้เมื่อ2 ปีที่แล้วที่ผ่านมานี่เอง
สองโอ้ย
อุ้ยตายเลยไม่ใช่แล้วล่ะ
ใช่เหรอ
นานมากเลยพี่
ใช่แล้วล่ะ
ใช่หรือเปล่า
สมัยนั้นผมใส่กางเกงขาสั้นอยู่เลย
นานแล้ว
ก็นั่นแหละครับก็จบปุ๊บแล้วก็
ครับผม
เลยรู้สึกว่ามันตอนที่เราอยู่ค่ายใหญ่อะมันก็เหมือนมันต้องตามการตลาดด้วยมันต้องเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็น marketing ของเขาด้วยแล้วก็ business นิดหน่อย
ครับ
คือเราก็ไม่มีอิสระเต็มที่
มันอิสระครับแต่ว่ามันไม่ได้ซนนะครับ คือเราเลยรู้สึกว่าพอออกมาแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วซนกันสักหน่อยก็เลยรู้จักของกับพี่คอนก่อนเรียนโรงเรียนเดียวกัน
ครับ
อ๋อเรียนมาด้วยกัน
ใช่
ไม่คืออยู่โรงเรียนเดียวกันหมดเลยแต่แค่เป็นคนละรุ่นเฉยๆคืออยู่โรงเรียนวัดทรงธรรมด้วยกันหมดเลย
ผมก็ชวนคนใกล้ๆบ้าน
ใช่ใกล้ๆกันคือมันทำงานกันง่ายกว่าถ้าแบบมัน close กันมันใกล้กันเงี้ยมันทำงานกันง่ายคุยกันง่าย
เป็น
ใช่
นักดนตรีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ปกติคือก็เล่นอยู่เบื้องหลังหรือเล่นไงครับ
ก็ทำงานกลางคืนเล่นกลางคืนครับ
เล่นกลางคืน
ใช่ก็คือเล่นมานานแล้วเหมือนกัน
ก็เลยชวนมาร่วมชะตากัน
ดูอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง
เจ๊งก็เจ๊งด้วยกันอะไรอย่างงี้พี่แจ๊คก็ร้องอยู่
ครับ เล่นกลางคืนเหมือนกันครับแล้วก็ทำพวกทำ jingle บ้างทำอะไรพวกนี้บ้างทำเพลงโฆษณาบ้างเพลงประกอบนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายอย่าง
มาช่วยเขา
นี่เขามารวมตัวกันเนี่ยเขาไม่ใช่ทำมาเพลงสองเพลงนะ
โอ้ย
โอ้ทำมาเยอะมาก
ทำมาเยอะแล้วนะ
เท่าไหร่นะที่ประมาณ
20 เพลงครับแต่ว่าคือปล่อยเนี่ยเราไม่ได้มีสื่อคือต้องคือตอนแรกออกมาจากค่ายปุ๊บเนี่ยเราวิ่งชนงานเอง หางานเองอะไรเองบอกว่าโคตรเหนื่อยเลยครับ เพราะว่าคือหนึ่งคือสมองเราต้องยอมรับว่าพอเป็นนักดนตรีเราไม่ได้เก่งเรื่องการพูดคุยกับลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ย connection เราไม่เก่งนะครับ พอมันเริ่มเหนื่อยก็เลยเฮ้ยนั้นเราไปหาค่ายเล็กๆอยู่ดีกว่า ที่แบบว่าให้รับเราได้จริงๆก็เลยไปอยู่ค่ายอินดี้ค่ายหนึ่งเล็กๆแล้วก็กลายเป็นเขาก็เริ่ม commercial มาอีกเชิงพาณิชย์มาอีกเราก็เลยรู้สึกว่า
อีกแล้ว
เฮ้ยงั้นก็
รูปเดิมๆ
มันก็ไม่ได้แตกต่างงั้นเราก็ออกมาทำเหมือนเดิมแล้วกันบางทีมันก็ มีความสุขมากกว่าเราเลือกที่จะมีความสุขมากกว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราอยาก commercial เราอยากได้เงินค่อยไปคิดเชิงพาณิชย์แล้วกันค่อยไปเอาเงินแต่เราขอมีอาชีพหลักด้วยแล้วก็ทำตรงนี้เพื่อความสนุกด้วย แล้วก็น่าจะเป็นกำไรกับคนฟังด้วยอะไร
มันได้คนฟังได้รับความหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะจากในหนึ่งวงดนตรีอะไร
แต่เพลงต่างๆก็ยังมีช่องทางการดาวน์โหลดเหมือนค่ายใหญ่ใช่ไหมฮะ
มีครับมีครับ
เช่นพวก iTunes อะไรอย่างงี้
ก็มีครับคือเราแต่ของเราเนี่ยเวลาเรา co กับทางบริษัทที่ดาวน์โหลดเราขายแพ็คยกแพ็คเลยเอาตังค์มาก่อนเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะโดนดาวน์โหลดเท่าไหร่เราก็เอาตังค์มาก่อนเลยแล้วก็คุณจะไปทำอะไรกับเพลงผมคุณเชิญไปดาวน์โหลด
ขายส่ง
ตรงนี้ไง
อะไร
ขายแบบขายส่ง
อะไร
ขายส่ง
ขายเหมา
อะไรอย่างงี้คือทำเยอะๆไว้ก่อน
เพลงเหมาไปเลย
อะไร
ขายส่ง
ใช่ใช่ครับ
ในเพลงในจำนวนทั้งหมดของเพลงอะไรเงี้ยก็คือความหลากหลายของทางดนตรีก็คือมีหลากหลายรูปแบบ
ใช่ครับ
ปนกันไปอย่างงี้
ใช่ครับเทคนิคอะไรมีแอบแฝงอยู่ในนั้น
ส่วนใหญ่ไปทางไหนนะฮะอกหัก เครียดเศร้า
มีไหมฮะ
เยอะครับมีคือทุกเรื่องคือบางทีเราพูดถึงเรื่องอย่างน้องเอ๋ยเฉยๆไว้เนี่ยก็คือพูดเรื่องเด็กนักเรียนที่ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งรีบมีแฟน อย่ารีบไปเดี๋ยวพี่จะซวย ความรักอะถ้ามันถึงเวลามันจะสวยถ้ารีบไปเดี๋ยวพี่จะซวย
พี่จะซวย
ก็เพราะพี่น้องมารักพี่อะไรอย่างงี้ไง
พี่ก็จะติดคุก
พี่ก็จะติดคุกรอให้ถึงวัยก่อนรอให้เลยวัยก่อนอะไรอย่างงี้พี่ก็สบายใจ
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใช่
อันนี้คือมาจากเรื่องจริงครับพี่
ก็มาจากเรื่องจริงด้วยอะไร
นี่มันก็เลยเกิดโดนประจำเกิดขึ้นไง โดนประจำ
โดนประจำเนี่ยต้องบอกเป็น
โดนประจำที่เป็นซิงเกิลใหม่นะไม่ใช่น้องวีโดนประจำนะ
ผมว่าไม่เป็นผมล่ะพี่นั่นแหละ
เหรอ
นะฮะ
เป็นซิงเกิลใหม่
โดนประจำให้พี่คอนพูด
เป็นไงครับพี่คอน
โดนประจำ
เป็นยังไงครับ
ก็คือ
ไม่ผมถามพี่โดนประจำยังไง
พี่โดนอะไรครับ
ผมไม่ใช่ผมเป็นผู้กระทำเขาอย่างเดียวครับ
ดูจากทรงก็พอจะ
เมื่อวานก็โดนอยู่ใน700อ่ะ
จะบ้ากะละมังคุณ
โดนประจำคืออะไรครับพี่
เนื้อหาจะเกี่ยวกับ
พรุ่งนี้โทรมาบอกแล้ว
เนี่ยพอจะพูดก็ชอบมาขาดกันมึงพูดเลย
นี่พี่ฟอร์ดไม่ออกอัลบั้ม
ไม่ใช่พี่ฟอร์ดนี่ไม่ใช่พี่ฟอร์ดนี่ไม่ใช่พี่ฟอร์ดนี่พี่
นี่มันทรงอะไรก็ไม่รู้
ตกลงโดนประจำเป็นไงฮะ
พูดเลยลืมแล้ว
เอาสิเอาโยนมาแล้วเอาเขาโยนอุตส่าห์โยนให้ขนาดนี้พูดบ้าง
โอ้เราจะพูดอะแหมแล้วก็บิ้วกันตายเลยคุณน่ะ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เนื้อหามันเกี่ยวกับ ผู้หญิงที่อกหัก
ครับ
แล้วเวลาอกหักเนี่ยเวลาผู้หญิงอกหักเหมือนเขาจะต้องการโทรมาหาเรา
ใช่
คือโทรมาหาว่าพี่อยู่ไหมว่างไหมคือเขาต้องการระบายอ่ะแล้วไอ้เพลงโดนประจำเนี่ยเหมือนเราอ่ะพูดถึงตัวเองว่าแบบเวลาคุณอกหักคุณก็คิดถึงผมแต่พอเวลาคุณมีรักผมโทรหาคุณก็ไม่เคยรับสายผมเลย อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราจะมีค่าเฉพาะเวลาเขาอกหักเป็นพี่ชายเป็นอะไรแค่นั้นก็เลยบอกว่าเซ็งรู้ไหมเนี่ยทุกครั้งที่ รักเธอดีขึ้นมาฉันก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ อะไรประมาณ
และ แนวเพลงของโดนประจำเนี่ยเป็นยังไงพี่
นี่เป็นแนว grunge ครับ grunge นิดๆคือถ้ารู้จักเนวาน่า
เนวา
เป็นสไตล์เดียวกับคล้ายๆเนวาน่าก็คือเป็นแนว grunge ร็อกหน่อย อะไรอย่างงี้
เป็นกล้านหน่อยไหม
ครับใช่ศาสตร์โยนๆเลยแล้วก็ MV ก็ถ่ายกันเองถ่ายแถวบ้านถ่ายอะไรเนี่ยครับ
อย่างที่เห็นเนี่ย
พระประแดงนี่ครับ
พระประแดงก้าวหน้า
ใช่
พระประแดงก้าวหน้าครับผม
พระประแดงก้าวหน้าโหตีกันแน่นเลยเนี่ย
ครับผม
อะไรอย่างงี้ครับ นี่ก็คือ
อันนี้ถ่ายเอง
เนื้อหาใน MV ก็คือจะบอกว่าพอเวลาผู้หญิงโทรมาเนี่ยไอ้นี่ก็ต้องวิ่งไปหาประจำเลย
ต้องรีบเลย
ตังค์ไม่มี
เราก็เลยให้วิ่ง
ตังค์ขึ้นรถเราต้องไปหาเขา
วิ่งทั้ง MV เลยอะไรอย่างงี้ครับ
เป็นไงบ้างฮะบรรยากาศถ่ายทำคือวิ่ง
แจ็คเล่นเองเลย
เล่นเองครับเหนื่อยด้วย วิ่ง
มันไม่มี
วิ่งทั้งเพลง
ไม่มีอะไรครับก็แบบว่าถึงเวลาก็ถือ Steadicam วิ่งตามไอ้แท็กอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็ไปตัดด้วยอะไรอย่างงี้ อันนี้จะโชว์จริงๆแอบแฝงโชว์พระประแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมสวย
บ้านเกิด
ขายบ้านขายบ้าน
ตามสมัยครับ
ให้ดูสาวมอน
แต่ว่าอันนี้คือเป็นลักษณะที่แบบว่าแนวเนื้อหาของเพลงคือแบบว่าคือผู้หญิงโทรมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรีบไป
ใช่
ใช่
หาอะไรอย่างเงี้ยเป็นธรรมดา
feel เหมือนประมาณผู้หญิงแบบว่ามีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่มากกว่าคือเหมือนเขาเห็นเราแบบสนิทมากไงคือแบบว่าโทรมาหาเราตลอด
ใช่แต่รู้ไหมเนี่ยว่าเซ็งอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบเวลาเขามีความสุขเขาก็หายไปไงพอเวลาเขามีความทุกข์เขาก็มาหาเรา
เนี่ยแบบนี้เจอบ่อยไงไม่ค่อยชอบเลยไม่ปลื้ม เวลาเหงาๆก็คิดถึงเราเราก็ต้องรีบขับรถไปให้หายเหงา
ไปทำอะไรครับ
นั่งคุย
โอเค
นั่งคุยอย่างเดียวนะ
เออ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เออ
มิวสิกวิดีโอตัวนี้สามารถชมได้แล้ว
ชมแล้วนะฮะ
ได้ครับ
ชมได้แล้วครับ
ใน YouTube ทุกอย่างเลยทุกบทเพลงนี่สามารถเข้าไปใน YouTube
ครับ
ใช่
แล้ว search คำว่าอะไรฮะถึงจะ
Pop Overdose ครับ
Pop Overdose เลย
Pop Overdose เลย
ใช่ครับ
CH ด้วยจะมีคำว่า CH
อ๋อมี CH ด้วย
Channel ถ้าใน YouTube แล้วก็ถ้าใน Facebook ก็ Pop Overdose Band
อ๋อ
ครับ
นะฮะ
เจอเลย
Pop Overdose Pop Overdose Band
แล้ว feedback เป็นยังไงบ้างพี่สำหรับแฟนๆคนที่ได้ฟังเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับ
ดีครับ
มีคนแบบว่าเปรียบเทียบไหมระหว่าง Pop Overdose กับสกาลา
เปรียบเทียบไหมมีแต่บอกว่าคิดถึงมากกว่าครับ แล้วก็เหมือนได้กระแสฐานแฟนคลับเก่าๆเขาก็จะตามมาด้วยอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็แต่ต้องยอมรับว่าบางทีเราไม่ได้มีมีเดียเยอะมีอะไรเยอะมันก็จะไปเทียบเท่ากับวงพี่เขาไม่ได้
ครับผม
อะไรอย่างนี้มันก็ค่อยๆทำแต่ว่าแฟนที่ได้มามันก็จะเป็นแฟนที่ชอบเราจริงๆ
ครับ
แฟนตัวจริงที่ตามปุ๊บเขาก็จะแบบว่าเหมือนเป็นสาวกตัวจริงเลยซึ่งมันก็ภูมิใจครับเวลาเราทำอะไรมาคือเราไม่ได้โปรโมทเยอะแต่เราได้กลับมาขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
นะครับนะฮะยังไงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงดนตรีนะครับคุณผู้ชมครับที่เรียกได้ว่าใช้ทั้งฝีมือนะฮะที่สั่งสมประสบการณ์มานะครับแล้วก็รวมไปถึงเขาเรียกว่าแนวเพลงมากมายหลากหลายนะฮะสามารถหาดูได้ติดตามได้ใน YouTube นะครับคุณผู้ชมครับ Pop Overdose Band นะฮะลอง search ดูนะฮะที่คุณผู้ชมจะพบกับบทเพลงต่างๆ มากมายที่ทั้ง 3 ท่านได้เขาเรียกว่ารังสรรค์ที่จะทำบทเพลงขึ้นมานะครับ
ครับผม
เรียบร้อยกันไปนะฮะไงฝากด้วยแล้วกันกับ Pop Overdose นะครับคุณผู้ชมครับในวันนี้ขอบคุณทั้ง 3 ท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นั่นแหละครับเรียกว่าเป็นหนึ่งวงที่มีความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์มากๆทีเดียวนะครับ
ทีนี้ก็อยู่ในวงดนตรีดังมาก่อนเนาะ
ใช่
ไหมฮะน้องวีคนชอบทั้งประเทศแล้วก็ออกมาเพื่อค้นหาตัวเอง
ใช่ครับ
นะฮะก็ยังไงก็ขอให้เดินตามความฝันของตัวเองอย่างประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะนั่นเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะฮะในAPOP
ครับผม
ของเราในช่วงเที่ยงแบบนี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับและแน่นอนว่าอย่าลืมกิจกรรมร่วมสนุกของเราในการส่งท้ายความส่งความสุขท้ายปีกัน
ใช่แล้ว
นะฮะในการไปชมภาพยนตร์เรื่องสตรีเหล็กพร้อมๆกันนะที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินนั่นเอง
ใครติดตามไม่ทันไปดูใน facebook.com/apopamarintv กันละกันนะครับ
ครับผม ใช่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาหมดลงแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะครับคุณผู้ชมครับขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณเสื้อพิธีกรจาก Q Design and Play ด้วยครับ
ใช่แล้วเจอกันใหม่นะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงทางAMARINTV HD ช่องหมายเลข 34 นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมก๊อปปี้ณัฐกรและน้องวีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ